ตะวันลับฟ้าเมื่อตอนเย็นเย็น จะเป็นเวลาที่ใจหาย และท้องฟ้ากับแดดรำไร ฉันเหมือนใจจะขาด ยังกังวล ว่าใครบางคน ที่ไม่อาจพบและเจอ คิดถึงเธอทุกที ที่อยู่คนเดียว
โอเคค่ะพอเดี๋ยวครูขอใหม่อีกรอบขอเป็น backing track มีปะ เออไม่ไม่อย่าเพิ่งกด
เออ
นิวตี้ลองเล่นกับ มันไม่ได้แค่คือเพลงมันมีความหมายของมันอยู่ก็จริงแต่นิวตี้ลองฟังทำนองด้วยอะ ทำนองเพลงมันไม่ได้ down ขนาดแบบ อยู่กับตัวเองขนาดนั้นมันทำนองมันฟังรู้สึกฟังรู้สึกสบายไหมเวลาใครฟังเพลงรู้สึกสบายไหมเบาไหม ถูกป่ะมันสามารถแบบ มันคือยิ้มมุมปากยังได้เลยอะ คิดถึงเธอทุกทีที่อยู่คนเดียว แต่เมื่อกี้มันคือ จังหวะขยับก็ไม่ตรงอะไรก็ไม่รู้ เอ่อ
ส่งออกมาเยอะๆหน่อยอยู่กับตัวเองเยอะไป
นุกนิกไปยืนสิ ไปยืนตรงนู้นไปยืนฝั่งนู้นนิวตี้อยู่ฝั่งนี้
ยืนกันคนละฝั่ง
คนละฝั่ง เอาเพื่อนกันนี่แหละ
จะดีเหรอคะ
นุกนิกหันหลังไป เอ่อ นิวตี้ทำยังไงก็ได้ ให้นุกนิกหันหน้ามา คนที่อยู่
นุกนิกไม่ต้องหันมา
นุกนิกไม่ต้องหันมานะ นิวตี้ทำไงคนที่อยู่ข้างหน้านิวตี้คือคนที่นิวตี้รักมาก เป็นเพื่อนรักเป็นคนรัก ถ้าไม่มีเขาแล้ว ถ้าเขาไม่หันมา อีกห้านาทีเขาจะเดินไปจากห้องนี้ แต่ถ้านิวตี้ทำให้เขาหันมาได้เขาจะเดินเข้ามากอดนิวตี้ แล้วเขาจะพูดว่าเขาคิดถึงนิวตี้เหมือนกัน แต่ถ้านิวตี้ทำให้เขาหันมาไม่ได้เขาจะเดินไปจากห้องนี้
หนูร้องได้ใช่ไหมคะถ้าร้องเพลง
พูดได้พูดอะไรก็ได้
พูดได้
อยากพูดอะไรก็ได้ไม่ต้องร้องเพลงก็ได้อยากพูดอะไรก็ได้
อยากร้อง
แต่ ต้องอยู่ในโทนที่เราคิดถึงเขาอยากให้เขากลับมา เขาคือคนที่เรารักเขาเป็นเพื่อนรักของเรา
ตั้งแต่ครั้งนั้นที่เธอไม่อยู่ ชีวิตดูเปลี่ยน ไป ยังอ้างว้างยังเสียใจ เหลือเพียงแต่ความเงียบเหงา ยังคิดถึง วันที่ผ่าน วันที่มีแต่เรา แต่วันนี้มันว่างเปล่าเหงาจับใจ คิดถึงเธอรู้ไหม คิดถึงเธอทุกที ที่อยู่คนเดียว
ครูให้นิวตี้ก้าวเข้าไปข้างหน้าอีกสองก้าว อืม นุกนี้เขายังไม่รู้สึกคิดถึงนิวตี้เขาเลยไม่หัน นุกนี้ถ้ารู้สึกแล้วนุกนี้ค่อยหันนะแต่ถ้านุกนี้ไม่รู้สึกก็ไม่ต้องหัน นิวตี้ ต่อ พูดก็ได้ อยากจะระบอกอะไร
นุกนิก นุกนิก หันมาดิ
ลูกนิกถ้ารู้สึกทีละนิดควรอนุญาตให้ลูกนิกก้าวถอยหลังลงมาได้ แต่ถ้าไม่รู้สึกก็ไม่ต้องก้าวถอยหลังมา
นุกนิก นุกนิก
คิดถึงเขาไหมนิวตี้ลองจินตนาการสิ
ไปกินไอติมกัน
นุกนิกถ้ารู้สึกหนึ่งครั้งให้ถอยก้าวได้หนึ่งก้าว
นุกนิก ไปกินไอติมกัน ไปร้านนั้นน่ะที่นุกนิกพาเขาไปอ่ะ เขาอยากให้นุกนิกไปกับเขานะ พาเขาไปได้ไหม นิกพาเขาไปหน่อยดี เดี๋ยวเขาขับรถไปให้นะ เดี๋ยวเขาไปรับนุกนิกที่บ้านนะ นุกนิกไปเปล่า เดี๋ยวเขาโทรชวนฉัดด้วย โทรชวนอุ๋งอิงด้วย นุกไปด้วยกันนะ
นิวตี้เก้าไปหนึ่งเก้า
ไปด้วยกันไหม นิกไปกับเขานะ เดี๋ยวเขารอนุกนิกนะ ไปกินไอติมกัน
รู้สึกอยากหันและหันได้นะนุกนิก
เขาอยากไปเที่ยวกับนุกนิกนะ
อยากกอดเพื่อนกอดได้นะ
จำได้เปล่าเขาลืมกุญแจรถด้วย จำได้เปล่าเราเสียค่าที่จอดไปเท่าไหร่ ไปเราไปกัน
ไปด้วยอยากกินไอติม
<laughs> ไม่ได้ร้านของเรา
หลุดแล้วทำไมหลุดเร็วจังเลย
เอออย่าหลุดและหลุดและหลุดและเมื่อกี้หน้าตอนที่บอกว่านุกนี้
หลุดเร็วจังเลย
รู้สึก
เราคิดถึงนุกนิกนะ
อืม
รู้สึกหนูก็รู้สึกหนูก็รู้สึกหนูมองภาพเก่าๆที่ไป
นุกนี้ เรารัก เนี่ยแต่นิวตี้ไม่เห็นหน้าตัวเองเมื่อกี้ไงแต่เมื่อกี้กูเห็นหน้านิวตี้เมื่อกี้
เออ ใช่ แล้วก็นุกนิกก็ไม่เห็นนะนิวตี้ไม่งั้นนุกนิกมาตั้งแต่แรกแล้วล่ะมาตั้งแต่เขาร้องเพลงแล้วล่ะ
คือหน้าหนูเมื่อกี้ดีมากครูเห็นว่ามันคิดถึงจริงๆอ่ะ
อืม อืม
อืม
มันไม่เหมือนตอนหน้าร้องเพลงอ่ะ
อืม
หน้าร้องเพลงดูเศร้า
เนี่ยนิวตี้ปัญหาคือยังไม่เห็นภาพตรงนั้นนะที่ถามถามบอกคิดถึงใครคิดถึงแล้วนิวตี้ไม่เห็นเขาอะ
ใช่
อืมคิด
อืม
เสียงได้แล้ว
ให้เห็นภาพก่อนแล้วก็บอกเขา
เย็น
ได้แล้ว
อืม
อืมค่ะ
อ่าโอเค
อ่ะ
ไปเปิดเพลงต่อ
จะร้องกับ backing track ไหมหรือว่าเดี๋ยวทำที่ไหน